มาดูหลอดไฟหน้า LED เหมือน Philips นะครับเหมือนจะเป็น Philips นะ เปิดสวิตช์ ครับ เห็น สูงต่ำ ติดนะครับแต่ว่าชิปน่าจะเสียไปแล้ว ติดอยู่นะครับวงจรยังทำงานอยู่เห็นไหม ครับเดี๋ยวมาเปิดดูนะว่าเป็นหลอดอะไรเขาเดินระบบมาแล้วนะ ครับเอาหลอดออกนะ ครับหลอดก็ เป็น Philips นะครับมีสัญลักษณ์มีตัวหนังสือด้วยนะ แต่ว่า ขาดไปแล้ว เดี๋ยวลองมาใช้ Philips ที่มี QR code นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ที่ใช้อยู่ประจำนะตัวนี้ที่เขาเคยใช้ไป4 ปีแล้วก็ยังไม่ขาดนะ ลองมาดูข้างในนะ ข้างในก็จะเป็น มันจะมี2อย่างถ้ามีตัวหนังสือ อันนี้ก็มีนะมีตัวหนังสือแท้นะครับ เปรียบเทียบกันเหมือนกันเป๊ะเลยครับเหมือนกันเป๊ะเลย ครับถ้าแท้เปิดไฟเลี้ยวมันจะไม่กินกระแสนะ ใส่นะครับตามเขี้ยว อยู่ด้านหน้า ครับใส่เข้าไปเรียบร้อยเปิดสวิตช์ ติดแล้วนะครับ ติดแล้วนะครับอันนี้ Philips แท้ต่ำสูงต่ำสูง เปิดไฟเลี้ยว นี่นะครับเปิดไฟเลี้ยว ก็ไม่กินกระแสนะครับไฟหน้าไม่ได้กระพริบ อยู่ที่แบต ครับแต่จะเป็นหลอดเทียมนี่มันจะดึงไฟหน้านะ ปิด ต่ำ สูง ปิดต่ำสูง ครับก็ ดูไม่ออกเลยนะครับเนี่ย เหมือนกันอย่างนี้ราคาถูกกว่าเคยเอามาใช้แล้วไม่ทนนะขาด แต่ถ้าที่มี QR code เนี่ยราคาจะสูงกว่า ไม่กินกระแสแล้วก็ทนกว่า แต่ต้องแปลงนะแปลงเป็นระบบ DC นะครับ อันนี้เขาแปลงมาแล้ว ถ้าไฟกระแสตรงเนี้ยมันจะไม่มีคลื่น ปิด ต่ำสูง